ดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อ เพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝนมาพอดีพี่น้อง ฝนเร่ง ช่วงนี้คนก็กำลังเร่งปลูกหญ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ตัดหญ้าไปส่งเพิ่นพี่น้อง หญ้าใน หญ้าในพี่น้อง เพิ่นสั่งมา 500 โล แต่ว่ามีหญ้าในบ่หลายพี่น้อง มีหญ้าในอยู่งานหนึ่งงานเดียวพี่น้อง เอามาปลูกทดลองเบิ่ง แต่ว่ามันก็อยากล้มเด้หญ้าใน บ่คือหญ้าแพงโกลาพี่น้อง นี่ หญ้าในมันสิล้มเป็นจั่งซี้พี่น้อง ใหญ่ไวสูงไวอยู่ แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องมันล้ม มื้อนี้สิเอาเข้าไปส่งทางบ้านนั่น บ้านโพธิ์ตากพี่น้อง 500 โล ไปส่งเพิ่นก็โลละ 6 บาทพี่น้อง ไปส่ง ส่งถึงที่เลย เพราะว่าบ่ไกลพี่น้อง บ่ไกลก็เลยส่ง 6 บาท ถ้าไปไกลก็แล้วแต่ระยะทางเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อเช้านี่ฝนตกพี่น้อง มื้อนี้ตัดหญ้าสายจักหน่อย ฝนตก ฝนแฮงอยู่เด้ พอดีแล้วช่วงฝนแฮงๆ เฮาก็บ่ได้สูบน้ำใส่ยาก ไปก็ไถเป็นตมแล้วก็หว่านโลด ปลูกง่ายๆ พี่น้อง ปลูกหญ้า
ไปแม่ ไปแม่
หญ้าในนี่ปลูกง่าย
ไปอยู่ฮ่ม ไปอยู่ร่ม
ก็หญ้าแพงโกลาก็มีเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าแพงโกลาก็เขาเจ้าก็เข้ามาเอาเรื่อยๆ อยู่ หญ้าแพงโกลาก็ได้ ก็ยังหลายอยู่ ก็มีพอได้อยู่ช่วงนี้ ผู้ใดอยากได้หญ้าก็โทรมาเลยพี่น้องเด้อ เบอร์โทร 0934105066 พี่น้อง พ่อวิมลหรือว่าลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรพี่น้อง เข้ามาโลด เพราะว่ามื้อนี้เขามากำลังเข้ามาอีกคันหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้สิเข้ามาสองเที่ยว สองคัน สามคันนี่แหละ เพราะว่ามันฝนมา มันก็เลยได้เร่ง ได้เร่งปลูกเร่งตัด เพิ่นว่าเพิ่นมักแท้ๆ แต่ว่าผมว่าบ่มัก มันล้ม
หญ้าในนี่บ่
มันล้ม เห็นบ่ หญ้าฟางแพงโกลามันก็บ่ค่อยล้มเด้
ตัดยากเนาะ
แต่ว่าเห็นนี่ เห็นบ่ มันล้ม มันล้ม คันปลูกมันก็สิล้มจั่งซั่นล่ะ ล้ม
ไปให้งัวกินได้บัดนี้
เอาไปส่งลูกค้าตัวเพิ่นสั่ง 500 โล สิไปส่งเพิ่นบ้านโพธิ์ตาก เฮานี่มาแต่ไสบ้าน
มาแต่ศรีธาตุ
บ้านศรีธาตุ อยู่ในศรีธาตุเลยบ่
บ่
อยู่
บ้านนอกออกมานี่
มา โอ้ จากศรีธาตุมา 7 กิโล
7 โลเนาะ เลี้ยงงัว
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 เลี้ยงโดนแล้วบ่
โอ้ย สิเลี้ยง เขาก็สิซื้อเขานี่
โอ้ เลี้ยงบัดเฒ่าเนาะ
เลี้ยงให้ลูก
โอ้ เลี้ยงให้ลูก ลูกซื้อให้เลี้ยง
เออ เลี้ยงไว้ถ้าลูก
โอ้ ลูกไปเฮ็ดงานอยู่ไส
อยู่เกาหลี
โอ้ งานเกาหลีหลายคนเด้ ลูกชายลูกสาวไปเฮ็ดงานเกาหลี
ว่าอยากได้งัว
ก็เลี้ยง
ไว้ก็ให้เลี้ยงไว้ให้
โอ้
อยากเฮ็ดเขาว่า
งามแฮงถ้าบ่งัวหรือซื้อละไป
บ่ล่ะ ซื้อ
เฮ้ย เฮ้ย เป็นแม่สาวอยู่ดิ
โอ้ ซื้อมาหลายปานใด
น้อยมาดิ ตัวละ 50,000 60,000
โอ้ งามนั่นบ่
40,000
โอ้
40,000 กว่า
ไผพาไปซื้อ คือเฮาไปเบิ่งเอา
สั่งเอาดิ
โอ้ สั่งทางเฟซ
เขาสั่งเองเลยเขาซื้อมาให้เลย
โอ้ เห็นหลายคนอยู่ มีแต่ลูกสาวสั่งทางเฟซให้เลยเด้ มันงามสมสั่งมาบ่ล่ะ
จักแล้วเฮาก็บ่เคยเลี้ยง
งามอยู่ แต่มันหากตัวน้อย
โอ้
งามอยู่แต่ว่าแพง
มันบ่คือในโทรศัพท์เนาะ เบิ่งในโทรศัพท์บัดใหญ่
แพง แพง
บัดมาบัดตัวน้อยๆ เห็นหลายคนอยู่ว่าอันสั่งมาทางเฟซทางไลน์มันบ่สมกับโตว่าซั่น ราคาก็แพง เพิ่นจะเอาไปปลูกเด้ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่คือกันนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นให้พี่น้องเพิ่นเลี้ยงให้ ก็เลยเอาไปส่งเพิ่น แต่ว่ามื้อเช้ามันตัดบ่ได้ มันคาฝน มันก็เลยสายๆ จั่งได้ตัดแหม อันนี้เขาเจ้าสิเข้ามาอีกอยู่มื้อนี้ ปกติมัน โอ้ย ตัดแล่นง่ายๆ เด้
นี่ปลูกหญ้านี่ทั้งเบิด
หญ้าอยู่นี่มี 4 ไร่เองเด้ หญ้า 4 ไร่ บ่หลายปานใด แต่ว่ามันก็พอได้
เทื่อเดียวมันแล้วนี่ล่ะใส่ก็เฮ็ด
ครับ มันปลูกเทื่อเดียว มันก็มีเทื่อเดียวนั่นก็แล้ว ก็มีแต่ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเท่านั้นเด้ล่ะ ก็ตัดอยู่แต่หลายปีเด้ หลาย 4-5 ปีได้ตัดอยู่นี่ ก็บ่เห็นปลูกอีกเทื่อ
เห็นเจ้าหนึ่งอยู่
บัดเฮ็ดนานั่น เฮ็ดอันค่าจ้างเกี่ยวจ้างไถ จ้างเกี่ยวจ้างไถอยู่จั่งซั่นแหม เฮ็ดทุกคู่ปี
บ่แล้วจักเทื่อ
บ่แล้วจักเทื่อ อันนี้เทื่อเดียวแล้วโลด โลด ห่วย
มีแต่สิหนาไปนะ
บ่ต้องเฮ็ดนานะ ว่าเฮ็ดหญ้านี่ก็สิได้ซื้อข้าวกินอยู่ตัวว่าซั่น เลยพาลูกเฮ็ด
เห็นเจ้าหนึ่งอยู่
ครับ เข้าฮ่ม เข้าฮ่มคุณตา เข้าฮ่มก่อน
ไอ้เจ้า
มันแดดช่วงนี้
ทุ่งฝน
โอ้ อยู่
เขาก็ว่าบ่ทันใหญ่ว่าซั่น
อยู่ทุ่งฝน
เออ ก็เลย
ครับ อยู่นี่ก็มันก็เป็นรอบ 2 เดือนตัดเทื่อนึง ตัวตาอยู่แถวนี้ 2 เดือนสิได้ตัด
เพราะว่าอันใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยหยังอันนี้ ยูเรียนี่
ใส่ยูเรียบางๆ แต่ว่าส่วนหลักๆ ก็คือขี้งัวเฮานี่ล่ะ ใส่ขี้งัวเฮา บ่ได้ใส่อันนั้นดอก บ่ได้เล่นปุ๋ยเคมีดอก มีแต่ขี้งัวเฮานี่ล่ะ บ่ได้อันยากดอก
ขี้งัวแล้วก็แก่มันใส่ติ
เออ ตัดแล้วจังซี่เฮาก็จั่งเอาใส่
หว่านโลดติ
หว่าน แต่ว่าหน้าฝนมันเพิ่นจักน้ำแน่ จักขังแน่ แต่
บ่มีน้ำมันสิ มันก็ตายเหรอ
โอ้ย มันบ่ได้ มันได้ทนแล้งแท้หญ้า อันนี้มันบ่มักน้ำปานใดเด้ มันแค่มักแล่นน้ำแล่นผ่านซื่อยาย
ก็ปล่อยออกติ
เออ บ่ต้องขังใส่เด้ มันสิขังใส่ตั้งแต่ช่วงอันน่ะ ช่วงที่เฮาปลูกใหม่ๆ ขังไว้จัก 10 มื้อ นี่คือจังซี่มันมีน้ำสิหว่านแช่น้ำไว้เลย
เลยบ่จัก 10 มื้อ
ครับ บ่ต้องเอาออก แช่ไว้เลย มันสิยกคอพอบ่ให้แหวกขึ้น น้ำลดลงมันก็จะค่อยติดไปนำดินนะ มันจะค่อย แต่ใหม่ๆ มันก็สิบ่ถี่ดอก
ลอตเตอรี่ปั้นแล้วเฮาหว่านใส่เลยเฮ็ดจังได๋เพิ่น
เฮาสิปลูกน้ำหรือปลูกอัน ปลูกแห้ง
นี่ปลูกน้ำนี่
ปลูกน้ำ เคยตกกล้าบ่ เคยเฮ็ดกล้าบ่ นั่นแล้ว เฮาปั่นเป็นตมคือกล้าแล้วก็มอบให้มันเพียงๆ แล้วก็เอาท่อนพันธุ์ไปหว่าน หว่านต้องหว่านให้เน้นให้ทั่วเด้อ อย่าหว่านให้มันหนาเด้ คือเอาทั่วไว้ก่อน แล้วมันเหลือจั่งหลำบัดนี้ ให้คนผัดอยากหนา อยากหนาผัดบ่พอบัดนี้
เด็กน้อยซุ่มหนึ่ง ซุ่มหลานเขาว่าสั่งมานำเฟซ
นั่นแหละ
มาปลูกบ่ค่อยเกิดว่าซั่น มันเฮ็ด
มันปีแรกมันสิบ่เกิด ถ้าปี 2 ปี 3 มันจะค่อยหนาขึ้นเรื่อยๆดอก เฮ็ดง่ายๆดอก เดี๋ยวสิบอกวิธีเฮ็ดคักๆอยู่ เฮาหว่านแช่น้ำไว้ เฮาก็เอาไม้ลูบลง เอาเชือกมัดไม้กลมๆดึงให้มันราบ
ลงในตม
ให้มันราบติดตมมันซื่อ บ่แม่นว่าเอารถไถน้อยไปเหยียบลงใส่ตมเด้ ราบ ราบ
มอบกล้า
คือเฮามอบแบบว่าเอาไม้เต็งลำมันใส่ตม แล้วก็รักษาน้ำพอแฉะๆไว้ ให้มันฝนตกคือยังสิปล่อยไปเลย อาทิตย์เดียวมันก็ยกข้อขึ้น หลังจากมันติดแล้วบ่ต้องขังอีกน้ำ ปล่อยน้ำออกเลย
ปล่อยไว้จังซั่นล่ะติ
ปล่อยไว้ตลอด แล้วมันสิขึ้นมา แต่มันขึ้นมาใหม่ๆ มันสิบ่ค่อยถี่เด้ มันสิห่างๆ แต่ว่ามีหญ้าธรรมชาติปนก็ซ่างมัน มันขึ้นมาจักหน่อยส่ำหนึ่ง ขึ้นมาจักเพียงเงินได้ฟุตหนึ่ง เฮาก็ตัด ตัดแล้วเฮาก็เอาฝุ่นขี้งัวไปโรย แล้วมันจะค่อยเลื้อยของมันเอง ต้องตัดดู ให้มันขึ้นมาเพียงว่าเขาละตัดโลด ตัดแล้วมัน แล้วก็ตัดแล้วก็เอาปุ๋ยโรยมัน มันก็สิออก มันเลื้อยของมัน ตัดสามเทื่อพุ้นเด้ จั่งเห็นหญ้า ส่วนมากมันสิมีหญ้าธรรมชาติขึ้นมา
หญ้าธรรมชาติ
อันลูซี่ไว้อยู่ อยู่หั่น 2 ไร่
ลางคนน่ะเห็นหญ้าขึ้นมาแล้วหญ้าปนแล้วบ่ตัดได้เทื่อ ถ่ามันแก่บ่แม่น ให้มันปนก็ซ่างขึ้นมา ผู้ดีตัด ตัดเลย เพียงครึ่งแข้งนี่ตัดเลย ได้เดือนกว่าๆ ตัดโลด ตัดให้มันเบิดน่ะ แล้วเฮาก็จั่งหว่านฝุ่นใส่จั่ง มันจั่งอันนั้น มันจั่งกันแผ่บัดนี้ ตัดสองรอบสามรอบพุ้นละ เดี๋ยวเขาขึ้นรถคันแล้วก่อน สิไปส่งเขาเจ้า เขาเจ้าถ่าโทรมาสองเทื่อละ หญ้า 500 โลพี่น้อง ส่ำหญ้าตันหนึ่ง มื้อเช้านิดหน่อยตัดให้ก็เลยว่าเอามันตัดหลายก็แถมมาพี่น้อง หญ้าอันในมันเส้นใหญ่มันเลยได้หลายพี่น้อง เพิ่นก็สิปลูกอยู่นี่บ่พอไร่ดอก ก็สิเหลือให้งัวกินพุ้นน่ะพี่น้อง หญ้ากองหญ้าพะเรื่องถึงทิศ